ทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกุลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับพร้อมกับทางด้านของอธิบดีกรมการแพทย์แล้วก็ทางด้านของคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขมีการลงพื้นที่ครับตรวจเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า พร้อมกับมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณนะครับให้กับโครงการ เอเชียทีค เดอะ ริเวอร์ฟรอนต์ นะครับที่ให้การสนับสนุนทางด้านของภาคกิจกรรมศูนย์ฉีดวัคซีนโดยทางด้านของคุณอนุทินเนี่ยได้มีการกล่าวว่ารัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขเองมีนโยบายเร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเข็มบูสเตอร์เพื่อเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันลดการป่วยหนักและเสียชีวิตซึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยแม้จะมีหน่วยงานของกรุงเทพมหานครเป็นศูนย์ดูแลหลักแล้วก็ตามแต่ก็จะมีในส่วนของกรมการแพทย์เองที่ได้ให้โรงพยาบาลในสังกัดเนี่ยมีการตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนเพื่อที่จะมีการบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยศูนย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อศูนย์ฉีดวัคซีนห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปิศูนย์ฉีดวัคซีนแฟชั่นไอแลนด์และศูนย์ฉีดวัคซีนเอเชียทีคทั้งสี่ศูนย์นี้ให้บริการภายใต้สังกัดกรมการแพทย์ใครที่อยู่ใกล้บริเวณไหนสามารถไปรับบริการได้ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการดำเนินการช่วยเพิ่มความครอบคลุมในการได้รับวัคซีนรวมไปถึงให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงการได้รับบริการสะดวกยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีในส่วนของสถาบันสุขภาพเด็กนะครับแห่งชาติมหาราชินีซึ่งเป็นหน่วยงานของโรงพยาบาลเด็กร่วมมีการจัดบริการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยสำหรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนเอเชียทีค เดอะ ริเวอร์ฟรอนต์ เนี่ยมีการเปิดให้บริการตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้มีการให้บริการวัคซีนไปกว่า หกหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดสและถ้าแบ่งเป็นวัคซีนชนิดต่างๆถ้าในส่วนของแอสตราสามารถรับบริการไปถึง แปดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า โดสไฟเซอร์ให้บริการไปถึง ห้าหมื่นห้าพันหกสิบเจ็ด โดสเบื้องต้นครับมีกำหนดให้บริการไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาหยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ